สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ทรายจะมาบอกวิธีการปลดล็อกสไตล์ของ Tuna Fish ทั้งแบบที่เป็นสไตล์จาก skin ยอดนิยม แล้วก็แบบที่เป็นสไตล์ที่เราสามารถปรับแต่งสีของแต่ละส่วนได้นะคะ ก็จะแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำการปรับแต่งไว้ของแต่ละส่วนเนี่ย มันก็จะสามารถเลือกสีได้ด้วย เราต้องไปที่แถบ Battle Pass แล้วก็เลือกที่ Paint a Toona Fish ตรงนี้จะมีทั้งหมด สาม ส่วนนะคะ ตรง Color Bottles เนี่ยก็คือขวดสี แต่ละสีเราจะต้องไปเก็บ สาม ขวดถึงจะปลดล็อกได้ แล้วก็แต่ละสีนะคะ มันจะอยู่คนละที่กันด้วย โดยมันจะอยู่แบบกระจายกระจายทั่วแมป เมื่อเพื่อนๆคลิกที่สีไหนนะคะ มันก็จะบอกว่าสีนี้เนี่ยอยู่ที่ตรงไหนของแมป โดยมันจะบอกไว้ทางด้านขวาล่างนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเขียนว่า Five bottle of Midas Gold in Catty Corner แบบนี้ค่ะ หรือว่าที่อื่นก็จะบอกเปลี่ยนชื่อสีแล้วก็บอกตำแหน่งให้ด้วย สีเนี่ยก็เป็นเหมือนพื้นฐานของการผสมพวกสีพวกสไตล์ของตัวละคร ถ้าเราไม่ได้เก็บขวดสีนะคะ เราจะไม่สามารถปลดล็อกสไตล์น้องปลาที่เป็นแบบของตัวละครได้ ดังนั้นจำเป็นจะต้องเก็บให้หมดนะคะ เดี๋ยวทรายจะพาไปเก็บทั้ง ยี่สิบเอ็ด สีเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนสำคัญอันต่อไปกันค่ะ ส่วนที่สองนี้เราเรียกว่า Character Styles หรือว่าสไตล์ตาม Character ก็จะเป็นสไตล์น้องปลาตาม skin ต่างๆนะคะ มี Renegade ด้วย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นสีเทานะคะ เงื่อนไขการปลดล็อกของอันนี้เนี่ย หนึ่งเราจะต้องไปเก็บขวดสีของตัวนั้นๆ และเราจะต้องมี Rainbow Ink หรือว่าหมึกสีรุ้ง อย่างถ้าเกิดว่าอยากได้น้องปลา Renegade นะคะ เราก็จะต้องไปเก็บขวด Renegade Red ก่อน พอเก็บครบ สาม ขวดแล้วก็ใช้ Rainbow Ink มาปลดล็อกสไตล์ได้นะคะ Rainbow Ink เราได้จากการเปิดกล่องทองหรือว่ากล่องฟ้านะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็จะต้องไปเปิดกล่องยิ่งเปิดมากก็จะยิ่งได้ Rainbow Ink มาก ในการปลดล็อกสไตล์ทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องใช้ Rainbow Ink สองร้อยสิบ หน่วย ถ้ามันเหลือทำยังไงก็ต้องเก็บไว้นะคะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยนะคะ ในหน้าที่สามเนี่ยมันมีของพิเศษเพิ่มมาด้วย ก็แต่ละช่องจะใช้ Rainbow Ink ทั้งหมด สิบห้า หน่วยในการซื้อ เพื่อนๆก็จะต้องไปเล่นแล้วก็เปิดกล่องทองสะสมพวกนี้ไว้นะคะ แต่ละอันเนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการเปิดไม่เท่ากัน ต้องคอยดูนะคะว่าอันไหนมันจะเปิดเมื่อไหร่ แล้วก็เป็นของอะไร แล้วก็ค่อยมาซื้อค่ะ เราไม่ได้เก็บขวดสีไปเพื่อน้องปลาอย่างเดียวนะคะ เราสามารถใช้ในการเปลี่ยนสีของไกลเดอร์ที่เป็นปลาวาฬได้ด้วย ถ้าเก็บครบทุกสีมันก็จะปลดล็อกแบบนี้ค่ะ หรือน้องปลาที่เป็น Back Bling นะคะ มันก็สามารถเปลี่ยนสีได้เช่นกัน ไปเก็บสีแรกกันนะคะ Nightly Crimson หลังจากนี้ทรายก็จะให้เพื่อนๆดูอย่างเดียวจะไม่พูดแล้วนะ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เหมือนๆกันก็คือไปตาม โลเคชั่นที่ทราย ping ไว้ แล้วก็ไปเดินเก็บขวดสีได้เลยค่ะ ยกเว้นบางอันอาจจะต้องมีอธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ พวกขวดสีนะคะ เวลาที่เราเข้าไปใกล้มันเนี่ย มันจะแสดงใน minimap ด้วย ดูที่ขวาบนนะคะ ก็จะเห็นเป็นขวดสีแดงๆขึ้นมาเลย เพื่อนๆก็แค่เดินเข้าไปชนให้ครบ สาม ขวดต่อจุด เท่านี้ก็จะได้มาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวทรายวิ่งเลยไปอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าตอนที่เราเปิดกล่องเนี่ย มันจะมี Rainbow Ink เด้งออกมาด้วย ขวดสีที่เก็บไปในแมปนะคะ พอเวลาที่เรากลับมาที่ล็อบบี้แล้วมันก็จะบอกเลยว่าเราได้สีนี้แล้วนะ สำหรับคนที่กลัวสับสนนะคะ ทรายจะเริ่มแต่ละสีด้วยการบอกว่าเราจะไปเก็บสีอะไร แล้วก็เป็นภาพแผนที่นะคะ แล้วก็ตอนที่วิ่งเข้าไปเก็บจริงๆ และทรายจะทำ time stamp ไว้ให้ทุกสีเลยค่ะ บางคนอาจจะขาดแค่บางสีก็สามารถที่จะดูเฉพาะช่วงนั้นได้ เดี๋ยวรอดูที่คอมเมนต์แล้วกันนะคะ สำหรับส่วน time stamp ถ้าตายก่อนที่จะเก็บขวดสีครบในหนึ่งตานะคะ ก็สามารถกลับมาเก็บต่อในตาหลังได้ เราก็แค่กลับมาเก็บอันที่เหลือเท่านั้นเองค่ะ บางอันที่มันอยู่ที่จุดยานตกนะคะ มันจะอยู่ในท่อลม เราก็บินเข้าไปในท่อลม แล้วก็เข้าไปเก็บตามท่อลมได้เลยค่ะ ก็คือบินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าทั้งสามอันนี้จะอยู่ในท่อลมหมดเลย จุดนี้จะมีอันนึงที่อยู่กลางอากาศนะคะ เพื่อนๆสามารถกระโดดจาก zipline ลงไปได้ ถ้าแม่นนะคะ หรือว่าจะใช้วิธีการไปฟาร์มไม้แล้วก็ทำการบิวขึ้นไปเก็บก็ได้นะคะ แต่พอดีทรายตายนะคะ ก่อนที่จะเก็บอันนี้ได้ก็เลยไปเริ่มตาใหม่แล้วก็ใช้การบินลงมาเลยค่ะ สี Robotic Gray แม้ว่าจะอยู่ที่บริเวณที่มีท่อลมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ข้างในท่อนะคะ เรามากันที่สีสุดท้ายแล้วนะคะ Stone Gray สำหรับคลิปนี้เนื้อหาก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วย support ทรายให้ทรายสามารถทำคอนเทนต์ตรงนี้ต่อไปได้นานๆเนี่ย ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่อง โดยจะมี สาม เลเวล แล้วแต่ที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ หรือถ้าใครสะดวก donate ผ่าน True Money Wallet หรือว่า PayPal นะคะ ก็สามารถทำได้ตามรายละเอียดที่อยู่ทางด้านล่างของคลิปเลยค่ะทรายไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ